นี่มันเป็นปัญหาที่มหาศาล แล้วก็มันมาจากมูลเหตุอันเดียวกันนั่นคือความไม่มีธรรมะ ไม่มีความถูกต้องของความเป็นมนุษย์ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการ คำว่าธรรมะนี่แปลว่าความถูกต้องของมนุษย์ ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการ แล้วก็เป็นหน้าที่ของมนุษย์ด้วยที่จะต้องทำความถูกต้องเหล่านั้นนะธรรมะแปลว่าหน้าที่ก็ได้ หน้าที่ที่จะทำความถูกต้องให้แก่ความเป็นมนุษย์ของตน ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการ บ้านเราคำธรรมะแปลว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ประธานุกรมธรรม เขียนว่าอย่างนั้น แต่ถ้าประธานุกรมในอินเดียธรรมะแปลว่าหน้าที่ มันระบุชัดเลยว่าธรรมะคือหน้าที่ของมนุษย์ นี่ผมจึงตั้งสมมติฐานดูว่า ถ้าว่าเรามีโอกาสถึงขนาดว่าทุกคนในโลกมานั่งพูดกันอย่างมิตรสหาย จะแก้ปัญหาของโลกเนี่ยเขาจะพูดกันเรื่องอะไร เขาจะพูดกันเรื่องอะไร ทุกคนก็พูดนะเขาก็จะต้องพูดนะ ทุกคนมีปากมีความคิดก็พูดทั้งนั้น แต่แล้วว่ามันจะพูดกันรู้เรื่องหรือไม่ มันจะพูดตรงรวมไปยังจุดเดียวกันที่จะแก้ปัญหาไอ้ของมนุษย์อย่างที่ว่าหรือไม่ ถ้าสมมติว่ามนุษย์ สามารถมีโอกาสถึงมานั่งปรึกษากันอย่างนั้น นี่เพื่อเราจะได้ดูของเราเองในวงที่แคบเข้ามา ถ้ามีโอกาสให้เราพูดกันตามพอใจว่าจะแก้ไขปัญหาของมนุษย์อย่างไร เราจะพูดเรื่องอะไรกันนี่ พวกเราที่ที่ที่อยู่ที่นี่เราจะพูดเรื่องอะไรกัน หรือว่าเดี๋ยวนี้ผมอยากจะพูดตรงๆว่า ท่านทั้งหลายเป็นนักศึกษากันมากเป็นนักศึกษากันโดยมาก เล่าเรียนมามาก ถ้าเขาจะเปิดโอกาสให้เรา จัดบ้านเมือง จัดโลก เราจะจัดอย่างไรเราจะพูดกันเรื่องอะไรเราจะจัดกันอย่างไร นักศึกษาที่ผู้ที่เรียกตัวเองว่านักศึกษานักศึกษาในโลกนี้ กำลังเพิ่มมากขึ้น แต่โลกก็ไม่รู้จะไปทางไหนมากขึ้นเหมือนกัน มีความขัดแย้งจนต้อง วิวาทกัน เป็นนักศึกษาแห่งต้องวิ่งเข้าป่า ที่ไม่รู้จะไปทำอะไร จะแก้ปัญหาอะไรได้ มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้มันก็เสียเวลาเรา ถึงนักศึกษาที่ไม่วิ่งเข้าป่า กำลังจะพยายามแก้ปัญหาในบ้านในเมืองนี่แหละ ก็ก็มองดูดีว่าเขาแก้ปัญหาอะไรได้ เขารู้ปัญหาของมนุษย์ หรือของบ้านเมืองเนี่ยในลักษณะอย่างไร นักศึกษานี่ก็อยู่ในฐานะที่เรามีสติปัญญามี อาการพูดจา มีพละ มีพลังในการพูดจามีอะไรมาก จะแก้ปัญหาอะไรได้ นี่ผมขอถือโอกาสพูดเสียคราวเดียวกันว่า มันเป็นปัญหาร่วมกันอย่างนี้ ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนิยมอะไร ออกออกสนามสังคมสงเคราะห์ เขาแก้ปัญหาอะไรได้ ไม่ใช่ดูถูกไม่ใช่จะดูถูกแต่ขอให้ดูกันเองเถอะว่ามันแก้ปัญหาอะไรได้ เดี๋ยวนี้เขาพวกชาวบ้านเขามองนักศึกษาเหล่านั้นว่า มันเล่นตลก อาสาไปแก้ปัญหา สังคมสงเคราะห์ในชนบท ที่จริงเป็นโอกาสจู้จี้กันระหว่างเพศกับพวกนักศึกษาหญิงนักศึกษาชาย เขามองกันอย่างนี้ แล้วก็ดูผลงานที่ทำมาแล้วสิมันไม่มี มันไม่มีชนิดที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันถูกกับปัญหาหรือมันแก้ปัญหาได้ นักศึกษาก็กำลัง ค้นคว้านะจะประสาน ศาสนากับสังคม จะประประสานสังคมกับสันติภาพ หรือไม่ทำกันแต่เมืองไทยเมืองนอกก็เห็นเห็นได้กล่าวว่ามีแล้วก็เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ทำไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าศาสนาคืออะไร จะเอาศาสนาไปประสานกับสังคมปัญหาของสังคมก็ยังไม่รู้ ยังคาดคะเนยังเดาตัวศาสนาแท้ๆก็ไม่รู้ว่าอะไร ก็เอาไปประสานกันไม่ได้ ก็เลยไม่ทำศาสนาให้เป็นประโยชน์แก่สังคมได้ เอาละผมก็ยอมรับว่าพวกพระก็ยังทำไม่ได้ ที่จะทำศาสนาเป็นประโยชน์แก่สังคมพวกพระก็ยังทำไม่ได้ที่นักศึกษาเขาเขาจะทำได้ก็ลอง ถ้าเห็นมามันก็ยังไม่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 เห็นลู่ทางเขาไม่รู้จักว่าตัวศาสนาแท้จริงนั่นคืออะไร และสังคมมีปัญหาอย่างไรคอยนึกถึงที่ผมพูดมายืดยาวข้างต้นว่าสังคมมันมีปัญหาอย่างไร มนุษย์มีปัญหาอย่างไร การที่นักศึกษาจะคอยจ้องจับว่าใครถูกขังติดตารางอยู่อย่างไม่เป็นธรรมที่ไหน มีความไม่ยุติธรรมที่ไหนเที่ยวสืบสอดอย่างนั้นขุดขุดคดขุดคุยขึ้นมานี่นี่จะแก้ปัญหาอะไรได้ มันเป็นความมุ่งร้ายอะไรชนิดหนึ่งเท่านั้น มันแก้ปัญหาไม่ได้อะ ผมเคยอ่านแถลงการณ์ของ สมาคมนักศึกษา มากเหมือนกันแหละพออ่านพบไอ้อย่างนี้อ้าวนี่นี่มันเป็นเรื่อง ไม่มีอะไรจะทำแล้วมั้ง เที่ยวเที่ยวคอยจะเที่ยวสืบเที่ยวค้นว่าใครถูกขังลืมอยู่ที่ไหนไม่เป็นธรรมอย่างไร ในโลกนี้ ถ้าว่าทำได้ถ้าว่าทำได้ หรือว่าถ้าทำได้ได้ได้ผลจริงมันก็ยังแก้อะไรไม่ได้ แล้วมันก็ยัง ยังยังยังทำไม่ได้ อย่างถูกต้องหรืออย่างแท้จริงเพราะมันซับซ้อนมากนักจนเราไม่รู้ว่าคนนี้มันถูกจับไปขัง สูญเสียสิทธิมนุษยชนอย่างไม่เป็นธรรมหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วไม่ใช่อันนั้นจะเป็นเรื่อง สำสำคัญเป็น จริงเป็นจังอะไรได้ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดาในโลก แล้วก็ไปเถียงกันตายว่า เขาถูกขังอย่างยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเป็นต้น นักศึกษากำลัง มุ่งหมายจะทำงานอย่างนี้กันทั่วโลก มันก็ยังอยู่ไกล มันจะต้องมองนึกว่ามองให้เห็นว่าที่เขามันถูกขัง เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ตาม มันก็เป็นเรื่องที่เขาไม่มีธรรม เขาไม่ได้ประพฤติธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงอยู่ใน วิสัยที่จะถูกจับไปขัง และส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่อง ไม่ถูกธรรม ที่ว่าจะถูกจับไปโดยไม่เป็นธรรมโดย อันนี้มันเป็นส่วนน้อยมาก ไม่เป็นเรื่องจริงจังอะไร ถ้าว่าไอ้ไอ้เรี่ยวแรง กำลังพลังของนักศึกษาเหล่านั้น เอาไปใช้ในทางที่ทำให้มนุษย์มีธรรมะเสีย จะดีกว่าจะแก้ปัญหาได้มากกว่านั้น